สายดาวตะแคทุกคนเนาะ ยินดีนะครับเข้าสู่ช่องเซคับชาแนลคือเก่า
Okay.
โอเค คลิปนี้เราก็สิมาจัดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวที่เป็นกระแสใน TikTok เนาะ เป็นไฟเลี้ยวอะไรวะ ไฟเลี้ยวที่เป็นกระแสใน TikTok นะ ตัวมันเป็นกระแสแบบไฟเลี้ยวเหือๆแหละ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเหือๆแบบสีส้มอะ ไฟเลี้ยว LED ไฟเลี้ยว LED ตัวมันมีกระแส TikTok ค่อยเห็นเขาใส่ ค่อยเห็นเขาใส่หลายเนาะ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้ก็ได้ต่อจากคลิปที่แล้วเลย เสื้อเก่าอีกเนาะ โอเค เดี๋ยวเบิ่งไฟเลี้ยวเนาะ สั่งเรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวของเฮาก็นี่เนาะ ไฟเลี้ยวของเฮาสี่อัน ไฟเลี้ยวสั่งมาแล้วก็สิมีสวิตช์ไฟเลี้ยวพามากเนาะ เป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวพามากเนาะ เป็นชุดก็สั่งมาเนาะ นี่เนาะ งบ 100 กว่าบาท 200 นี่แหละ ประมาณนี้แหละเนาะ เพื่อรวมส่งอีกประมาณ 200 แล้วก็มีกล่องรีเลย์เนาะ กล่องรีเลย์สีส้มเนาะ โอเค นี่เนาะ เดี๋ยวมารีวิวก่อน โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาถอดใส่ไฟตาหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวถอดใส่ไฟตาหน้าก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าก่อนเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เป็นกล่องรีเลย์เนาะ เป็นกล่องรีเลย์ไฟหน้า ยะ ง่ายๆนะ สไตล์ซีคับชาแนลเนาะ ง่ายๆเลย ตัวนี้เป็นไฟ LED คือเดียวเนาะ แต่ว่าเป็นสีนี้ตัวนี้ เดี๋ยวถอดออก เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวขอแกะก่อน โอ้ย ลืมแกะ เปิด ว่าเทปมันสีมาเทปกันเนาะ ว่ามันสีสว่างแค่ไหน มันสีแจ้งส่ำใด ใส่เลย ตัวนี้ ใส่เลย เดี๋ยวเราเปิดกระเจเบิ่งเนาะ เทมาให้เบิ่ง เดี๋ยวใต้มึง ลองสวิตช์ไฟเลี้ยวเบิ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวใส่สวิตช์ก่อน ลืม แป๊บนึงท่านผู้ชม เผื่อวายไป เดี๋ยวขอใส่สวิตช์ไฟฟ้ามากก่อนเนาะ นี่เนาะ เวลาไต่เครื่องเนาะนี่ นี่ มันยังบ่กระพริบเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกล่องรีเลย์เลยบัดนี้ เดี๋ยวเป็นกล้องดีเลย์กันเนาะ ง่ายๆภายในจักนาทีวะ นี่กล้องดีเลย์ กล่องส้ม12โวลต์เนาะงบ100กว่าบาทนี่แหละ เปลี่ยนกันเลย เฮ้ย กล้องดีเลย์คือเบาวะกล้องดำนัก ตัวนี้ก็ฝนตกนะจ๊ะเนาะฝนตกฝนตก เดี๋ยวเปิดกระเจี๊ยบบ้างมันเลย นี่เนาะมันกระสิกระพริบไปนี่เนาะ เอ๊ มับมับมับ เขามีปั๊บไวปั๊บช้าเนาะมันมีบนปั๊บอยู่เนาะ นี่ปั๊บไวปั๊บช้ากันเลยเนาะเดี๋ยวหาแนวปั๊บก่อน แป๊บนึง ปั๊บไวปั๊บช้ากันเลยเดี๋ยวหาแนวปั๊บก่อน เดี๋ยวเขาปรับความไวให้เบิ่งเนาะว่าปรับได้จักสุดแล้วเดี๋ยวรับ เฮ้ยมันหันยังไงวะ วะตัวบิด ไขควงใหญ่พุ่นมันปรับบ่ได้เดี๋ยวปรับตำหลังโอเค ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งเลย นี่ โคตรสว่างครับท่านผู้ชม นี่ โห จ้าบจริงๆ โคตรสว่างท่านผู้ชม เดี๋ยวใส่ก่อน โอ้ยเจ็บตาเจ็บตา โอ้ย โคตรแบบ โคตรสะท้อนโคตรสว่างนะท่านผู้ชม โคตรแจ้งเลย เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนมันมืดเนาะว่ามันสิสว่างส่ำใด เฮ้ยแน่ยังวะ ใส่ซิวหน้านะครับ นี่ มาเดี๋ยวมาใส่ไฟท้ายต่อ มาเดี๋ยวมาใส่ไฟท้ายต่อ เดี๋ยวมาถอดไฟท้ายกันเลยเนาะตั้งกันเลย เดี๋ยวไฟท้ายให้เบิ่ง ท่านผู้ชม แบบกลางคืนโคตรสว่างเลยท่านผู้ชมเห็นในคลิปโคตรแบบจ้าบจ้าบเลย อันนี้โคมไฟท้ายค่อยเป็นไฟท้ายตัวนี้เนาะ มันจะเป็นไฟท้าย นี่เนาะเป็นโคมสีดำเนาะบ่ฮู้ว่ามันสีสว่างทำไมเนาะเพราะว่า ไฟท้ายค่อยเป็นโคมสีดำเนาะมันบ่เป็นสีขาว ค่อยใช้สีดำเนาะบ่ฮู้ว่าสีสว่างทำใด แต่ก็น่าสีสว่างอยู่แหละ ถอดยังไงเนี่ย น่าชิบหายเลย อะไรวะถอดยังไงนี่ ใช้ถอดยังไงวะ อย่างนี้ โอ้ เสียงยังแหบเว้ย นี่เนาะ ใส่เลย อ้าว เด็กไม่เข้า อะไรของมึงเนี่ย อ้าว เด็กไม่เข้าอ่ะ มันคือเอาหัวเข่าวะ โอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว ต้องใช้ความแห้ง มันจะใช้ความรุนแรงเนาะ นี่ ต้องอย่างนี้สิ โอ้เจ็บตาให้เลื่อมโคตรสว่างเลย ตัวจริงโคตรสว่างของเราเจ็บคนตา ดึงเลือเปงก่อน เดี๋ยวขอแปลงแป๊บนึง แน่นเถอะวะ โอเคหลังจากนั้นทำอะไรประกอบไปที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเขาไต่ให้เบิ่ง เปิดเป็นไต่ นี่เนาะมาเลย ยอดวะ นี่เนาะ ถ่ายไปข้างหลังดู ข้างหลัง ข้างหลังนี่เป็นโค้งไฟดำเนาะ มันก็เหื่ออยู่เนาะโคตรจับเลย นี่เนาะ เดี๋ยวเข้ามามืดให้เบิ่ง เดี๋ยวคอยมามืดให้เบิ่ง มาไหนพี่ เอามาสิแจ้งคำใดมาเบิ่งกันเลย
อ๋อ
โคตรจับท่านผู้ชม ดูสิ โคตรจ้าบท่านผู้ชม ได้เบิ่งโอ้โหท่านผู้ชมโคตรจ้าบเลย นี่ โหของข้อดีจริงๆเดี๋ยวให้เบิ่งไฟท้าย นี่ โคตรจ้าบแบบนี้ นี่เนาะ โคตรสุดนะครับ นี่ นี่เนาะประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเอา พี่กัน มา โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาจัดไฟ LED เลี้ยว ไฟตาเลี้ยว LED ให้เบิ่งเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนกล้องรีเลย์แล้วก็มาเปลี่ยนไฟฟ้ามาให้เบิ่งเนาะ มาเลยนี่ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย